วางตัวคอเก่ง
จำตัวเลยไหม
จ้องให้แต่หัวเล็กนะ ตัวก็ได้แค่นี้
ว่ากนนนเนี่ย
เลยนั่น
ช่วยไป
ดูเลยกันเนาะ
ช่วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะก็มาคุยกับปู่ปรึกษาเรื่องปริศนาธรรมนะครับอันเล็กๆน้อยๆเพื่อจะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ งวดนี้นะครับก็ถือว่ามาปรึกษากับ ปู่คำแสนนะครับ อืมจะมาขอลูกมะพร้าวกินสักลูก <laughs> นะครับนะเดี๋ยวจะมียังไงก็เดี๋ยวดูตามที่ปู่ว่าแหละครับนะยังไงก็รอติดตาม
งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ตุ๊ดทูบไหว้ได้บ่
ถึงงวดงวดเมื่อกี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีอีกงวดหนึ่งนะครับ
ทูบ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
นี่ไอ้เลยทูบใหญ่เขา จุดทูบจักดอกเนี่ย
อืม
สามดอก คุณดูมากจะได้เลยว่าไปได้
แต่มันตรงกับเลขเมื่อวานมันเมื่อวาน
สาธุไปพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปู่ย่าตายายเอ้ยจะถึงจะติดตรงไหนก็จะ
มาได้รถน้ำมันพวงมาลัยได้เลยพวงมาลัยขาดเลย แต่ไม่เป็นไร ไอ้คนขับรถน้ำมันไม่เป็นไร ขับมาบีเกิด
អស់សេចក្តីចន្ទសេចក្តីបិទសេចក្តីមានសេចក្តីអស់ទាំងប្រដាប់ទៅពេញត្រឡប់ទៅពេញវៀងឲ្យបងចេញរវាងឲ្យនាងជា
ทางที่สนอเนาะ
อุ้มหากอุ้มគុំទាំងមិត្តអ្នកព្រីងវេទនាសំពួងចូលសួរសារិកាចូលដល់អូមจิตតាំងអជិថ្មចាំងចិត្តចាំងទាំងសៃរោគាអ្នកណាអ្នកមានមួយជីអោសេណា
ทำไงหมอ เราจะพูด
ความเชื่อ
មាន
เรื่อง
មានអូអត់ត្រមក៏បាន
ความเชื่อไม่ไม่เชื่อ ไม่เคยยืนใช้อย่างยืนยา เนี่ย
យើងងាយចឹងលក់នោះឡើងលក់នោះឡើងបីឆ្នាំ
ไม่ยึดไม่เธอกินเธอกินปลายืนหาโอ้ยตั้งยมโอ้ย หานังลงชายหนัง
ความฝันแจกเงิน
เออ
แจกเงินก็ถือว่าจะได้เงินนะ
เออแจก
แจกถามว่าได้เงิน
แจก โอ้แจกเยอะ เยอะมากเลย
อืม
อืมเขียนคูปองแจกแจก
หมดเลยองค์ปู่จนหมดเกลี้ยง
หมด
อืมคือให้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะได้รับไม่ได้รับก็ว่ากันอีกทีหนึง
เออ แจกจนหมดนะเมื่อคืนอ่ะเออมีเท่าไหร่แจกหมดแจกหมดแจกหมดเลย
อืม
อืม น่าจะไอ้เลขที่เขียนให้นี่แหละ
อ๋อ
อืม
ก็ปูได้ลงไว้ให้แล้ว
เออ
เดี๋ยวไปดูเอา
ก็ไปดูเอาเองว่าอยู่ตรงไหน
ไปดูเอาเอง
ไปหาดู
หาดู
อืม ให้ไปช่วยพาไปดู
อืม
ตัวเองต้องซื้อก่อน
เออต้องซื้อก่อน อืมเดี๋ยวเขาจะไปว่าไปหาไปหา
หา
ไม่เห็นได้ตัวเองเลย
หาหวยไม่ได้ซื้อ
เออหาว่ามันก็คือเขาเรียกว่าคนเก็บไม่ได้กินเนี่ยคนปีนอยู่ข้างบนอ่ะปีนไอ้ เก็บมะพร้าวโยนลงมาเอ้าปลาดูซิมันหวานไหมคนข้างล่างก็เฉาะโอ้ไม่หวานเอาสไลด์ไหมไอ้คนข้างบนก็ถือลงมาอีกไอ้คนข้างล่างก็เฉาะเอออันนี้หวานหวานเอาอันนี้
เออ
อืมเอาคนข้างล่างสบายนี่เหมือนกันเราเป็นคนหาให้คนอื่นคนอื่นเขาได้เรานั่งหน่อยอู้
มันก็อย่างนี้แหละ ไม่ไหว เมื่อกี้นี่ เอฟ ซี มีโชคเยอะไหมครับ
อืมได้เยอะอยู่
ไม่รู้ว่าเยอะไม่เยอะเลย
ก็ได้พอสมควรคนละแสนสองแสน
อืม
อ๋อ
โดยเฉพาะอบังอบังอบังเข้ามาก็ได้
เออเห็นเห็นมาจากดูไบด้วย
ถ้าจะช่วยไปก็ไม่ไปช่วย
ไปง่ายไปก็ไม่ใคร
เอาให้น้ำมะพร้าวกินเอา
อืมขอบคุณครับ น้ำมะพร้าว โอ้โอ้โอ้ไม่เอาน้ำมะพร้าวไปเฉาะปูให้มะพร้าวไปกินนี่
พันหนึ่งเลยอันนี้บูชาห้าร้อยนะพี่
นี่
ต้องให้ปู่ไอ้ทำพิธีห้าร้อย เท่ากับหนึ่งพัน
น้องว่าจะเดินทางเหมือนกัน นี่เห็นไหมปูให้
ยุ่งเงี้ยจังลูกลูกหลังลูกลูกหลังไปสนาม
ไม่ยึดไม่เธอกินเธอกินปลายืนหาโอ้ยตั้งยมโอย หาหนังลงชายหนัง